สัปดาห์ที่ผ่านมาเกิดเหตุการณ์ร้อนๆในผ้าเหลืองถึงสองเรื่องด้วยกัน คือกรณีมหาเถรสมาคมมีมติปลดพระพรหมสุธีหรือเจ้าคุณสนอแห่งวัดสระเกศออกจากตำแหน่งกรรมการมหาเถรสมาคม เหตุเพราะมีความมัวหมองในหน้าที่และเพิกเฉยในกรณีที่สำนักงานตรวจเงินแผ่นดินมีคำสั่งให้ท่านคืนเงินการจัดงานพระราชทานเพลิงศพสมเด็จพระพุทธจารย์เกี่ยวอุปเสโนอดีตเจ้าอาวาสวัดสระเกศจำนวนหกสิบเจ็ดล้านบาท และกรณีของพระเกษมอาจินนสีโลเจ้าสำนักสงฆ์ป่าสามแยกตำบลวังกวางอำเภอน้ำหนาวจังหวัดเพชรบูรณ์ ที่ได้ยอมลาสิกขาแล้วหลังถูกกล่าวหาว่าเสพเมถุนกับลูกศิษย์หนุ่ม แต่อ้างว่าทำไปโดยไม่รู้สึกตัวโดยได้ร่วมเสพเมถุนนับสิบครั้งเพื่อเป็นการลองวิชา ปมปัญหาจึงมีอยู่ว่า เดิมมีภาษิตหรือคำพูดที่ว่าผู้บวชเป็นพระจะเสื่อมด้วยเรื่องผู้หญิงกับเงินแต่มายุคนี้กลับเสื่อมด้วยเรื่องเงินและผู้ชาย จากเหตุการณ์นี้เราได้แง่คิดอะไร และเราควรจะปฏิรูปผู้ที่บวชเป็นพระเงินของพระและเงินของวัดอย่างไร
อาจารย์ทำไมวัดสะเกศถึงโด่งดังอย่างนี้เมื่อก่อนนี้สมเด็จเกียวอยู่ก็โด่งดัง
อ่า
พอสมเด็จเกียวสิ้นเนี่ยก็โด่งดัง
อ่า
แล้วเรื่องเป็นไงผมเนี่ยไม่ได้ตามอยากรู้จริงๆ
เอาละอาจารย์ ในวงการคณะสงฆ์เนี่ย ต้องถือว่าศูนย์รวมของอำนาจในยุคนั้นในขณะนั้นนั่นอยู่ที่วัดสะเกศ
ในสมัยที่สมเด็จเกียวมีชีวิตอยู่
เป็นผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราชเป็นประธานผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราช
อ่าอ่า
ศูนย์รวมในวงการคณะสงฆ์สามสี่แสนรูปอยู่ตรงนั้น
อ่า
เอาล่ะ เมื่อสมเด็จเกี่ยวมีอำนาจสูงสุดในขณะนั้น ถ้าภาษาของทหารนี่ก็มีทศ
อ๋อนายทหารคนสนิท
ก็คือพระพรหมสุธีหรือเจ้าคุณสนอนี่เปรียบเหมือนมือขวา
อ๋อ
มีตำแหน่งเป็นพระพรหมสุธีคำว่าพระพรหมเนี่ยอาจารย์ขยับอีกคลิกเดียว
เป็นสมเด็จโอ้
เป็นสมเด็จ สมเด็จในวงการคณะสงฆ์เนี่ยมีเก้ารูป
อืม
ถ้ายกเว้นสมเด็จพระสังฆราชก็แปด
อืม
ชั้นพรหมนี่มียี่สิบกว่ารูปหนึ่งต่อสองอาจารย์
พูดง่ายๆว่า ระดับสูงมาก
ระดับสูงขยับอีกคลิกเดียวเนี่ย แล้วก็มือขวาของท่านเนี่ยคือเจ้าคุณสนอเนี่ย เป็นกรรมการมหาเถรสมาคมที่เราเรียกว่ามส
โอ้โอ้
เปรียบเหมือนคณะบริหารคือคณะรัฐมนตรีของวงการคณะสงฆ์
โอ้
ใหญ่ ระดับต่อมาท่านเป็นเจ้าคณะภาค
อืม
คุมจังหวัดฉะเชิงเทราคุมจังหวัดสระแก้วคุมจังหวัดนครนายกฉะเชิงเทราคือวัด โสธร
โอ้วัดที่มีเงินทองมากมายไหลเข้ามา
โอ้โหมหาศาลมากวัดหลวงพ่อปากแดงอาจารย์เคยได้ยินไหมหวยให้แม่นเนี่ย
เออ
ที่นครนายกเจ้าคุณสนอก็คุมโอ้โห
อืม โอ้
พูดได้ง่ายว่าใครแล้วท่านเป็นเลขาผู้มีหน้าที่ในใครจะเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งเป็นนู่นเป็นนี่ในวงการคณะสงฆ์
อืม
ต้องวิ่งหาเจ้าคุณสนอ
ถ้าเทียบกับรัฐมนตรีเนี่ยต้องเป็นรัฐมนตรีที่มีงบประมาณดูแลเงินเงินทองทองเยอะเลย
ใช
มี่อำนาจมาก
อืม
เป็นทส เป็นหน้าห้องเป็นบุคคลสำคัญพูดง่ายๆโอ้โอ้
สำคัญมากเลยแล้วเจ้าคุณสนอก็ใหญ่โตมาก
อ่ะอ่ะ
และโตมาด้วยระบบที่สมเด็จเกี่ยวนั้นเมตตาพูดง่ายว่าโตเพราะระบบอุปถัมภ์อาจารย์
โอ้ โอ้ พูดง่ายๆว่าเจ้าคุณสนอเนี่ยก็อยู่ในระบบอุปถัมภ์ที่พึ่งพิงสมเด็จเกี่ยว
ครับ
สมเด็จเกี่ยวใหญ่ก็เลยใหญ่ตาม
ใหญ่ตาม
แล้วใครจะเข้าหาสมเด็จเกี่ยวเนี่ยต้องผ่านเจ้าคุณสนอ
ครับครับ
เจ้าคุณสนอดูแลเงินเงินทองทองของวัดต่างๆควบคุม
ออกควบคุมใครจะเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งเลื่อนสมณศักดิ์
โอ้อ้าวอ้าวแล้วไงแล้วไงอ้าว
อยู่องค์นี้เอาละในขณะเดียวกันมือซ้ายของสมเด็จเกี่ยวมีเจ้าคุณอีกองค์เป็นชั้นพรหมเหมือนกัน
อืม
ชื่อเจ้าคุณพรหมสิทธิ์หรือชื่อธงชัย
โอ้โอ้
เจ้าคุณพรหมสิทธิ์ธงชัยก็มือซ้ายแต่องค์นี้เป็นพระในลักษณะที่มีบารมีอีกระดับหนึ่ง
อืม
ไม่ใช่ในลักษณะอำนาจ
อืม
เป็นลักษณะทางด้าน อะไรอ่ะ
ปัญญา
ปัญญาหรือเมตตา
โอ้
พูดง่ายๆว่าท่านใช้ลักษณะที่พระสงฆ์องค์เจ้าทั่วไปท่านมีแต่ให้
เคารพนับถือ
นับถือแต่เจ้าคุณสนอนั้นมีข่าวว่ารับลูกเดียว
โอ้
อ๋อ
โอ้
เพราะฉะนั้นทั้งเงินทั้งทองอะไรต่ออะไรนั่นนี่คือความโตทั้งสององค์นั้นโตมาคู่คู่กัน
โอ้ อ้าวแล้วพอสมเด็จเกี่ยวสิ้นมีอะไรเกิดขึ้น
ปรากฏว่าสมพระพรหมสุธีเจ้าคุณสนอได้เป็นเจ้าอาวาส
โอ้ขึ้นมาเป็นเจ้าวาดแทน
แทน
วัดสะเกตอ้าวอ้าว
ครับ แทนที่จะช่วยสนับสนุนพรรคพวกเพื่อนกันนะซ้ายขวาอาจารย์ แต่ปรากฏว่าเจ้าคุณสนอพอขึ้นมาเป็นเจ้าอาวาสปังฟันเจ้าคุณพรหมสิทธิ์หรือเจ้าคุณธงชัยทันทีเลย
ไม่ให้บริหารจัดการ
เคยคุมภูเขาทองตัดออก
อ๋อ
คุมเป็นผู้ช่วยเจ้าอาวาสปลดออก ส่งแจ้งความดำเนินคดีหาว่ายักยอกเงินวัด
อาจารย์นี่พูดถึงพระหรือทหารเนี่ย
พระ
จริงนะ
จริงสิ
ทำไมเหมือนทหารเลย อ้าวบางคนละสายกันเนี่ย
นี่เป็นสาย สายอย
<laughs> สายอย
คือสายอยุธยา
อ๋อเหรอ <laughs> เขาเรียกกันอย่างนั้นในวงการ
พระเขาก็เรียกกันในวงการ
อ่าอ่าสายอย
ปรากฏว่าพอไปฆ่าเจ้าคุณธงชัยพัวอาจารย์ ปรากฏว่าเรื่องของคุณเจ้าคุณสนอแดงออกมาในวงการโซเชียลในวงการข่าวหมดเลยเจ้าคุณสนอมีเงินกี่ผืนพันล้าน
โอ้
เจ้าคุณสนอมีใครเข้าไปเกี่ยวข้อง
อืม
เจ้าคุณสนอนั้นไปสร้างบ้านที่ไหนไปทำอะไรที่ไหนไปวัดเงินวัดโสธรได้มาเท่าไหร่ใครจะเป็นยังไงแฉเบื้องหน้าเบื้องหลังเจ้าคุณสนอหมดเลย
คนที่จะเอากล้วยไม้ไปขายที่วัดโสธรเนี่ยจะต้องได้รับการ
อ่า
อุปถัมภ์ค้ำชูจากเจ้าคุณสนออะไรอย่างนี้นะโอ้
อ่าแล้วพี่น้องของตัวเองเปิดทำสวนกล้วยไม้สวนกล้วยไม้ส่งวัดโสธรแฉไปหมดเลยอาจารย์
โอ้
โอ้ ทั้งหมดทั้งสิ้นทั้งปวงเบื้องหลังของเจ้าคุณสนอถูกแฉออกมาหมดเมื่อทะเลาะกันในวัดเดียวกัน
อ้าวคราวนี้ผู้ อยู่ในอำนาจถัดมาก็คือผู้รักษาการหรือปฏิบัติหน้าที่พระสังฆราชวัดปากน้ำใช่ไหม
ครับ ตอนนี้ศูนย์รวมอำนาจเปลี่ยนไปอยู่ที่วัดปากน้ำอาจารย์
เออแล้วท่านว่าไง
พอวัดปากน้ำท่านเห็นว่าเอ๊ะเป็นระดับพระเถระชั้นพรหมเนี่ยจะขึ้นรองจะขึ้นเป็นสมเด็จเป็นรองสมเด็จทำอย่างนี้ได้ยังไงทะเลาะกันได้ยังไง
เออ
แล้วท่านก็เลยเรียกทั้งสององค์มาว่าควรเคารพควรนับถือรักกันนะ
อืม
อะไรต่ออะไรอย่าไปถือสาหาความแล้วก็บอกเจ้าคุณสนอว่าเลิกเลิก
อืม อืม
แต่เรื่องนี้หาได้หยุดไม่
อ๋อ
ยังขยายความขัดแย้งในวัดสะเกตออกไปอีก
อืม
ในที่สุดสมเด็จพระสังฆราชใช้อำนาจของพระองค์ท่าน
อืม
เรียกเจ้าคุณสนอกับพระพรหมสิทธิ์เจ้าคุณธงชัยมาบอก หยุด แล้วก็คืนตำแหน่งผู้ช่วยเจ้าอาวาส
อืม
คืนตำแหน่งทำหน้าที่ ภูเขาทองตำแหน่งต่างๆทั้งหมดให้คืนหมด
คืนให้เจ้าคุณธงชัย
คืนให้เจ้าคุณธงชัยไป
เออเจ้าคุณสนอยอมไหม
เจ้าคุณสนอต้องยอมสิครับ
อ้าวยอมแล้วไงทีนี้
พอยอมเสร็จมันก็น่าจะจบใช่ไหมอาจารย์
อืมอืม
แต่ตอนเกิดเรื่องต่อมาแต่เจ้าคุณสนอนี่ยังมีพฤติกรรมเหมือนเดิมอาจารย์ก็คือ
อืม
แม้ว่าจะยอมแต่ลึกๆก็ยังมีความขัดแย้งอยู่ในใจ
อืม
อาศัยความที่ตัวเองมีอำนาจคือเป็นเจ้าอาวาส
อืม
ก็ ตอนงานสมเด็จเกี่ยว มีพระราชทานเพลิงศพ แทนที่จะเป็นหัวหอกในการจัดการบริหารอะไรต่อไม่อะไร
อืม
กลับไม่ดำเนินการอะไรเท่าที่ควรการจัดการทั้งหมดอยู่ที่เจ้าคุณพรหมสิทธิ์ธงชัย
โอ้
เสร็จเรียบร้อยแล้วเขาข่าวว่าอย่างนี้นะอาจารย์เงินทองที่คนบริจาคอีกเป็นร้อยล้าน
อืม
ก็ไม่ได้มีการมาจับจ่ายใช้สอยในกิจการนี้อย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วย
อืม
มีปัญหาเรื่องเงินส่วนจะไปตรงไหนอย่างไรอันนี้ไม่แจ้งชัด
อืม
แต่ที่มันแจ้งชัดมากอาจารย์ทางราชการผ่านโดยสำนักพุทธให้เงินจำนวนหนึ่งเพื่อถวายมาจัดการงานศพ
หกสิบ
หกสิบเจ็ดล้าน
โอ้ อืม
แทนที่จะเอามาจับจ่ายใช้สอยในกิจการนี้
อืม
ข่าวว่ามีการในลักษณะเหมือนกับอมไว้
อืม
แล้วก็ในที่สุดก็เรื่องนี้ก็เริ่มมีคนร้องว่าเฮ้ยขอเบิกค่าไอ้นู่นก็ไม่ยอมจ่ายขอเบิกค่าไอ้นี่ก็บอกว่าฉันไม่ได้สั่ง
อืม
ไปไปมามาก็มีคนนำเรื่องนี้ไปร้องสตงและ ดี เอส ไอ
อืม
ร้องเรียนเสร็จมีการสืบสวนสอบสวนทางลับ
แล้วพบอะไร
พบว่าเอ้ามีการเบิกจ่ายเงินจำนวนดังกล่าวเหล่านี้ไปนี่ บางรายการอ้างว่าไปซื้อโต๊ะหมู่ถวายพระเถระ
เออ
เป็นเงินถึงสิบเอ็ดล้านแต่ข้อเท็จจริงมีเจ้าภาพแล้ว
หมายความว่าเจ้าภาพรายอื่นเนี่ยเขาเขาถวายให้
ถวายแล้ว
แต่เอาเรื่องนั้นไปหักในหกสิบเจ็ดล้าน
ใช่
อ๋อหักซ้อนบัญชีนี่อย่างนี้
แล้ว สอนบัญชีแล้วก็มีค่าใช้จ่ายนู่นนี่นั่นไปไปมามีเจ้าภาพแล้ว
<coughs>
ก็ปรากฏว่าเมื่อสตงเห็นอย่างนี้แปลว่าไม่โปร่งใส
เออ อืม
และมีการยักย้ายถ่ายเทเงินของราชการและที่เหลืออยู่จำนวนหนึ่งนานแล้ว ก็ควรจะคืนกลับไม่แสดงบัญชีและก็ไม่ยอมคืนกับราชการ
โอ้
เขารายงานไปสมเด็จพระสังฆราช ท่านเห็นว่าเป็นพระเถระผู้ใหญ่ ทำตัวอย่างนี้ไม่ได้ไม่โปร่งใสมีพฤติกรรมยักย้ายถ่ายเทหรือยักยอกเงินหลวง
ปลด
ปลด จากมส
ปลดจาก มหาเถรสมาคม
ก็คือคณะรัฐมนตรีของคณะสงฆ์
ปลด
ปลดจากเจ้าอาวาสวัดสะเกษ
อ่า
ปลดจากเจ้าคณะภาคสิบสอง
อ่า
และล่าสุดเมื่อสองสามวันนี้ปลดจากการที่จะต้องดูแลพระไปต่างประเทศต่างประเทศพระธรรมทูต ปลดตำแหน่งต่างๆทั้งหมดหมดเลยอาจารย์
ปลดจากเจ้าคุณด้วยไหม
เจ้าคุณนี่เป็นพระบรมราชโองการ
โอ้
อันนี้ก็เป็นเรื่องใหญ่
ปลดจากการเป็นพระไหม
ไม่ได้ปลดเลย
อ้าว ทำไมพุทธศาสนาบอกว่าถ้าเม้มเงินหรือขโมยหรือยักยอกหนึ่งมาสกเนี่ยถือว่าปาราชิกใช่ไหม
ห้ามาศก
ห้ามาสก
ก็คือบาทหนึ่ง
ห้ามาสกนี่ประมาณหนึ่งบาท
หนึ่งบาท
อันนี้มันได้หนึ่งบาทไหมเนี่ย
โอ้โหอาจารย์เป็นสิบสิบล้านเนี่ย <laughs> เออถ้าอาจารย์พูดอย่างนี้นี่น่าคิดมากเพราะการว่าเอาเงินของผู้อื่นไปแม้แต่เบียดบังมีแต่การยักยอกแม้จะกระทำด้วยประการใดนั้นให้เงินตัวเองนั้นได้ประโยชน์จากเงินนี้มา
อ่า
ก็ถือว่าเป็นการลักทรัพย์อย่างนี้ก็เหมือนต้องอาบัติปาราชิกเหมือนกัน
คำว่าปาราชิกเนี่ยไม่จำเป็นต้องสึกใช่ไหม สึกโดยอัตโนมัติโดยตัวเองเป็นพระปลอมเนี่ยอันนั้นเข้าใจไว้อย่างนี้
มันไม่จำเป็นต้องไปกล่าวลาสิกขาต่อหน้าใครเลยอาจารย์แค่อาจารย์ลักเงินคนมาบาทหนึ่งจึง
เออ
ยักยอกเงินคนมาบาทหนึ่งจึง ความเป็นพระห่มจีวรอยู่นั้นมันสิ้นสุดแล้วถามไอ้จีวรที่ห่มอยู่ล่ะ
เออ
มันเป็นเพียงแต่จีวรห่มตอ
อ๋อเป็นเครื่องแต่งกายเฉยๆ
เหมือนเหมือนตอไม้ที่ตายแล้ว
อ๋อเลยมี
ไม่ใช่พระ
อ๋อผมเข้าใจแล้วเขาเลยเรียกว่าคุณสนอ <laughs> มีหน้าตอนแรกได้ยินมาผมก็ไม่เข้าใจ
<laughs> โอ้มีบางคนเรียกอย่างนั้นเลยอาจารย์
เอาได้ว่าได้ยินว่าอย่างนั้นนะเออ
เหรอฮะเอาละแต่อันนี้เนี่ยจะรู้ได้หรือไม่รู้ได้นี้ต้องอยู่ที่ตัวของตัวเอง
เออ อ๋อว่าได้ไปยักยอกมี
เอาละ อ่า
จิตในการ ไปเอาของผู้อื่นมาเป็นของตนหรือไม่ใช่ไหม
ใช่ครับอาจารย์เอาละ
อ๋ออ๋อ
ทีนี้พระเนี่ยอาจารย์น่าสังเกตมาก เท่าที่เห็นเห็นเนี่ยพระส่วนใหญ่เนี่ยมักจะตายอยู่แต่กับเรื่องอยู่สองเรื่อง
อืม
เรื่องเงิน
อืม
แล้วก็เรื่องผู้หญิง
เออคราวนี้เรื่องเงินก่อนเนี่ยนะเมื่อกี้นี้กรณีเมื่อกี้คือเรื่องเงินใช่ไหม
อ่าอ่า
ผมจำได้ว่าตอนสมัยบวชเนี่ย แล้วก็ศึกษาพระธรรมมาบ้างเนี่ย พระพุทธเจ้าก็บอกว่าเงินเนี่ยเหมือนอสรพิษ อาจารย์ขยายความหน่อยได้ไหมทำไมพระพุทธเจ้าจึงบอกเงินเหมือนอสรพิษ ไม่ให้ไปยุ่งเกี่ยวไม่ให้ไปแตะต้อง แล้วก็ในวินัยสงฆ์สองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อก็มีอยู่ด้วยใช่ไหมอาจารย์
ใช่ครับ
เออ
พระเนี่ย พระพุทธเจ้าไม่เขาเรียก ใช้คำว่าเป็นอนามาส
อืม
แปลว่าของที่ไม่ควรแตะต้องเลย
อืม
เพราะเงินเนี่ยมันทำให้คนเนี่ย พร้อมที่จะ คือพูดง่ายๆว่าถ้าคนยังยึดติดอยู่กับเงิน เงินเนี่ยมันพร้อมที่จะดลบันดาลสร้างสิ่งต่างๆซื้อนู่นซื้อนี่อะไรยังไงก็ได้ สร้างความสะดวกสบายและสร้างอำนาจด้วยเงินก็ได้
ตกลงกิเลสมันก็จะพอกขึ้นเรื่อยๆ
เพราะนั้นถ้าพระเห็นแก่เงินอาจารย์ มันก็พอกแทนที่จะลดละเลิก
แล้วงั้นไปบวชทำไมใช่ไหม
ใช่นะครับพระพุทธเจ้าจึงไม่ให้พระเนี่ยมีความยินดีต่อเงิน
อืม
ท่านในหลักปฏิบัติถึงขนาดว่าไม่ให้หยับไม่ให้จิบไม่ให้หยิบเงินเลยอาจารย์
เอาผมเคยเห็นพระบอกไม่หยิบ แต่มีคนเอามาถวายบอกวางไว้
อ่าแล้วไง
แล้วก็เอาก้านธูปเขี่ย เอาก้านธูปเขี่ยเข้าเข้าเสือเอ
<laughs> เออ เออเอ ออ้าว
ไม่ได้หยิบนี่
ไม่หยิบอ้าวงั้นเปิดย่ามให้วะใส่ย่ามไม่หยิบ
อ่าว่าใส่ไม่ได้หยิบอ่าอย่างนี้ได้ไหม
คือ พระพุทธเจ้าเนี่ยท่านไม่ได้ดูว่าหยิบหรือไม่หยิบ
อืม
จับหรือไม่จับ บางองค์ก็แสบนะอาจารย์ใส่ซองก็ถือว่าไม่ได้จับเงิน
อ่า เพราะหยิบซอง
หยิบซองหรือบางทีเขียนเขาเรียกว่าใบประวารณาอาจารย์เห็นไหม
เออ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 
เขียนเป็นจำนวนเงินห้าร้อยบาทพันบาทแล้วก็บอกไม่ได้จับเงิน
เพราะ เออเพราะเงินไปอยู่อีกคนแต่ไอ้ใบนี้อยู่กับเรา
เออถึงเวลาให้เอาใบนี้ไปเบิกเอา
เออ
ทั้งหมดทั้งสิ้นทั้งปวงมันเป็นพิธีกรรมที่หลอกตัวเองและหลอกสังคม
โอ้
ว่าเราไม่จับเงินแต่ในหลักการของพระพุทธเจ้าหรือศาสนาแล้ว เขาดูว่าใจคุณนั้นมีจิตปฏิพัทธ์ต่อเงินหรือไม่
อืม
ถ้าตราบใดคุณยังมีจิตปฏิพัทธ์ต้องการเงินและนั่นคือเงินก็ไม่ได้ต่างอะไรกันเลยครับที่คุณจับเงินเพราะฉะนั้นก็คือคุณจับอสรพิษนั่นแหละครับ
อาจารย์อยู่ในสภาปฏิรูปผมก็อยู่ในสภาปฏิรูปแห่งชาติอาจารย์ว่าเรื่องนี้ต้องปฏิรูปไหม เรื่องวัดเงินของวัดเงินของพระ อาจารย์ว่าเรื่องพวกนี้ต้องปฏิรูปไหม
อาจารย์ผมบอกตรงๆว่าช้ำใจมากนะ
ช้ำใจ
อาจารย์จะเห็นว่าวัดวาอารามทั่วประเทศเนี่ยอาจารย์ว่าน่าจะมีเป็นหมื่นเป็นแสนวัดนะ
อ่า
แล้วทรัพย์สินเงินทองแต่ละวัดที่ดินแต่ละวัดนี่อาจารย์ว่ามหาศาลไหม
อืม
มันเป็นเรื่องของส่วนรวมเป็นเรื่องของส่วนกลางแต่เวลาใครมาเป็นเจ้าอาวาสแล้วอาจารย์ ดูเหมือนจะเป็นเหมือนกับทรัพย์สินส่วนตัวของท่าน
อืม
สร้างความร่ำรวยส่วนตัวให้แก่ท่าน
อืม
แล้ววัดนั้นก็รวยเอารวยเอา
อืม
ในขณะที่วัดอื่นลำบากยากจนนี่มีเยอะแยะเลย
อืม
ผมจึงเห็นด้วยอย่างยิ่งกับอาจารย์เลยว่าเรื่องนี้เรื่องตัวพระก็ควรจะต้องปฏิรูป
อืม
เรื่องศาสนสมบัติซึ่งเป็นส่วนกลางเนี่ยก็ควรจะต้องปฏิรูป
อาจารย์ครับพระพุทธเจ้าเนี่ยก็ฝากพุทธศาสนาไว้กับพุทธบริษัทสี่
ครับ
ภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกา ถ้าเรา ปฏิบัติตามพระพุทธศาสพระพุทธเจ้าที่ฝากไว้ เราแบ่งงานแบ่งหน้าที่กันซะเลยดีไหม พระสุพระภิกษุพระภิกษุณีเนี่ยมีหน้าที่ในการศึกษาธรรม ให้เข้าใจความเป็นจริงของโลกของธรรม ปฏิบัติตนให้พยายามให้พ้นกิเลส แล้วก็เผยแพร่พระพุทธศาสนาสั่งสอนให้คนอื่นเนี่ยได้ดีได้เข้าใจ ให้ทำหน้าที่นั้นไป
งานของพระ
งานของพระเลย
อืม
ส่วนเรื่องสมบัติของวัด
อ่า
เงินทองของวัดการบริหารจัดการให้อุบาสกกับอุบาสิกาเป็นคนมาจัดการ โดยที่จะเป็นมัคคทายกคณะกรรมการวัดช่วยกันดูแลสมบัติทั้งหมด ถ้าอาจารย์เป็นพระอาจารย์จะได้มาวอกแวกเอาก้านทูตมามาเอาไปใส่หกสิบเจ็ดล้านใครเบิกไอ้อันนั้นมาเบิกไอ้นี่ วันวันหนึ่งก็เลยอยู่กับกิเลสแยกกันซะ แล้วพระเนี่ยก็จะกลายเป็นสติ กลายเป็นวิญญาณกลายเป็นปัญญาของชุมชนของชาวบ้าน ชาวบ้านก็จะช่วยดูแลสมบัติดูแลเกื้อหนุนให้พระเนี่ยปฏิบัติดีปฏิบัติชอบไปไม่ต้องห่วงเรื่องที่อยู่ไม่ต้องห่วงเรื่องไฟไม่ต้องห่วงเรื่องน้ำไม่ต้องห่วงเรื่องอาหารการกินขอให้ปฏิบัติและก็ขอให้สั่งสอน นะแต่ว่าเรื่องอื่นเนี่ย อุบาสกอุบาสิกาบริหารจัดการให้หมดเลยดูแลแล้วคราวนี้มันจะมันจะคานและดุลกันถ้าพระไม่ดี
เออ
อุบาสกอุบาสิกาก็ดูแลไม่ดีแล้วก็อยู่ไม่ได้
เออ
แต่ถ้าอุบาสกอุบาสิกาไม่ดีเหลวไหลพระก็จะเป็นปัญญาให้อุบาสกอุบาสิกา โอ้ถ้าอย่างนี้อาจารย์ว่าไง
เอออาจารย์ ผมค่อนข้างจะเห็นด้วยนะ
อืม
แต่ผมก็มานั่งนึกตอนที่อาจารย์พูดเอ๊ะเวลาพระองค์ไหนจะได้เลื่อนสมณศักดิ์
อืม
มียศเป็นพระครูเป็นเจ้าคุณเป็นชั้นธรรมชั้นเทพชั้นราช เขาดูว่าจากการสร้างถาวรวัตถุ
กลายเป็นอย่างนั้นไป
พระองค์ไหนที่เทศเก่งสอนเก่งน้อยมากที่จะได้เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่ง
เออ
นี่นี่ผมว่าผมว่าจะต้องมีการปฏิรูป
เออพออาจารย์พูดอย่างนี้ผมนี่ศิษย์อาจารย์พุทธทาส
อืม
อาจารย์พุทธทาสไม่เคยไปสร้างอะไรใช่ไหม
เออ
ไม่เคยสะสมวัตถุใช่ไหม
สวนโมกเราก็เห็นตะลานหินโค้ง
เออใครไปไม่เคยเชิญชวนให้บริจาคใช่ไหม
ใช่ครับอาจารย์ แล้วก็พระเกจิดังๆหลวงปู่หลวงพ่อดังๆอาจารย์ที่คนเคารพนับถือเยอะๆท่านก็ไม่ได้เคยนึกถึงโบสถ์เจดีย์มหาวิหารมหามณฑปอะไรต่ออะไรใหญ่โตไม่มีใครพูดถึงเลย
และท่านต่างๆเหล่านี้ก็ไม่ได้ยินดียินร้ายกับสมณศักดิ์
ครับ
จะให้ก็ให้ไม่ให้ก็ไม่ได้ยินดียินร้ายด้วย
ครับ
เพราะท่านจะปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ
ครับ
จะเผยแพร่ให้คนเนี่ยได้หลักธรรมคำสอนได้หลักธรรมความจริงของพระพุทธศาสนาก็คือความจริงของธรรมชาติ
ครับ
เออ
พอพระ ประพฤติดีปฏิบัติชอบสอนจะอยู่ในป่าในเขาเป็นพระดีเนี่ยอาจารย์ว่ามีกินไหม
มีแน่เพราะ ชาวบ้านเนี่ยถ้ารู้ว่าพระปฏิบัติดีเนี่ย โอ้โหการมาทำบุญกับพระที่เนื้อนาบุญเลยเนี่ยได้บุญมหาศาลเลยใช่ไหม
หลวงปู่มั่นนี่ไปอ่านประวัติดูท่านก็อยู่ในป่าในเขานะ
ใช่
คนก็ยังดั้นด้นเข้าไป
อ่า
หลวงปู่ฟั่นหลวงปู่อะไรต่อมีอะไรต่างๆอาจารย์พูดอย่างนี้ผมเห็นด้วยเลยพระมีหน้าที่ประพฤติดีปฏิบัติชอบแล้วสอนอย่างเดียว
อืม
เมื่อสอนอย่างเดียวเสร็จเรียบร้อยญาติโยมจะทนุบำรุงไปเอง
ใช่
ส่วนพระองค์ไหนที่ไม่ประพฤติดีไม่ปฏิบัติชอบเอาแต่สัมมาเลเทเมาอิเลเคขะเลอะเทอะเปอะเปื้อนญาติโยมก็จะไม่ดูแลไปเอง
อืม
ไปไปมามาเราจะได้แต่พระดีๆเอ
เออแล้วพระที่ไปสร้างเจดีย์ใหญ่โต
อ อ่า
ไปซื้อที่ดินทำเหมืองทองพวกนี้เนี่ยก็ควรจะเลิกซะใช่ไหม
ใช่ เลยครับอาจารย์
มันบอกถึงกิเลส
เพราะพระพุทธเจ้าเราอาจารย์ สอนอย่างเดียว
อืม
มีหน้าที่พอสำเร็จพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็น สำเร็จพระโพธิญาณ มองอย่างเดียวว่าจะสอนใคร
อืม
ไม่ได้คิดเลยว่าจะไปสร้างมหาวิหารที่ไหนใหญ่ๆนี่นี่นี่คือหลักการ
ตอนผมทำรายการตามหาแก่นธรรม ผมได้แง่คิด มีคนตั้งกระทู้ถามพระว่า เวลาที่เราเนี่ยคิดถึงพ่อคิดถึงแม่เอาอาหารที่ รู้ว่าท่านชอบมาถวายพระเนี่ย
เออ
ถึงไหม
เออ
ถ้าถึงก็แสดงว่าพระเป็นไปรษณีย์ใช่ไหม
เออครับ
และถ้าหากว่าพระ ตอบว่าถึง ผมจะถามต่อไปว่า เวลาที่ผู้หญิงสามีตายไปแล้วคิดถึงสามี ขอนอนด้วยกับพระเพื่อส่งความรักไปหาสามีเนี่ยได้ไหม
เออ
โอ้ ยอดเลย แสดงให้เห็นว่า
<laughs>
มันมีอะไรน่าคิดนะครับว่าคนที่บวชเป็นพระนี่จะต้องลึกซึ้งพอสมควร
อาจารย์พออาจารย์พูดเรื่องนี้เนี่ยทำให้ผมนึกถึงความยิ่งใหญ่ของพระพุทธเจ้า
อืม
ท่านรู้ว่าการเสพกามเนี่ยเป็นทุกข์
อืม
การเสพกามเนี่ยเป็นเรื่องที่สร้างปัญหาเยอะแยะเบิกบาน ท่านก็ละจากการเสพกามซะ
อืม
แล้วรู้ว่าการมีบ้านมีช่องมีปราสาทราชวังเนี่ย มันวุ่นวายอาจารย์
อืม
นอนมันโคนต้นไม้ซะ
อืม
เออง่ายดีรู้ว่าการมีเสื้อผ้าอาภรณ์นี่มันโอ้ยุ่งวุ่นวาย เพราะฉะนั้น ก็เลย มีผ้าสามผืนพอ
เออเออ
แล้วก็รู้ว่าเฮ้ยการหาทำมาหากินเนี่ยอาจารย์ลำบากนะ
อืม
ขอเขากินซะเลย
อืม
ทีนี้ไอ้การขอเขากินเนี่ย
มันต้องทำตัวให้ดี
อถ้าอยู่ๆถือบาตรไปหรือถือกะลาไปขอเขาเนี่ย โดยไม่ทำอะไรเลยนะผมว่าจะได้แต่ก้อนอิฐนะ
เออเออ
เออ
แต่สมัยนี้พระกลายเป็นพิธีกรรมไปเรียบร้อยหากลายเป็นธุรกิจในการบวชพระ
ใช่
บวชเพื่อหลอกคนให้ศรัทธาเงินทองไหลมา
อ่า
บอกว่าจะมาเข้าสู่พระพุทธศาสนาแล้วก็ยักยอกไปให้น้อง
ครับ
ยักยอกไปให้พ่อให้แม่
ครับ
แบบนี้ต้องปฏิรูป
ต้องปฏิรูปและประเภทที่อยากมียศมีตำแหน่งมีสมณศักดิ์แล้วก็ต้องเอาเงินไปวิ่งต้งวิ่งเต้นกันแบบนี้ผมว่าก็ต้องเลิก
อ้าวถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราพักก่อนดีไหม
อ้าว
เมื่อกี้เราพูดถึงเรื่องพระที่อาจารย์บอกว่ามีสองเรื่องคือเงินกับผู้หญิง
เออ
แล้วเมื่อกี้เนี่ยโจทย์เขาถามด้วยว่าถ้าไม่ใช่เงินกับผู้หญิงแต่เงินกับผู้ชายแล้วไปตุ๋ยกันเนี่ยอย่างนี้เนี่ยมันเป็นมารของพุทธศาสนาหรือไม่
โอ้โหอันนี้น่าจะเป็นมารหัวขน
<laughs> เรารีบไปพักกัน
ครับ